เพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดมาผัดเนื้อให้เบิ่งเด้อ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองแม่เพื่อนๆจ๋าผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองเนาะ เทียมบักพริกเนาะ ผัดเนื้อจ้ะ นี่เนื้อเฮา แต่ว่าท่านใส่เนาะ เนื้อหน่อไม้ เนื้อใส่หน่อไม้ดองจ้ะ ใส่เข้าไปแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้ขาตั้งกล้องจ้ะมื้อนี้ถือกับมือจ้ะ ให้กระเทียมมันอันนั้นก่อนเนาะ พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ ยายว่าสิไปย่างอยู่กินข้าวแล้ว เนื้องัวจ้ะ ยายว่ายายแอดหั่นชิ้นน้อยเบิ่งจั่งซี้มันก็คือใหญ่อะเพื่อนๆเบิ่งว่า คือใหญ่เนาะ โอ้ยมือยายแอดเนาะ ถือมือเด้อยายแอดถือกล้องถือมือ เพื่อนๆก็อย่าเบิ่งอย่าเฝ้าอันเครียดให้ยายแอดเด้อบางเที่ยยายแอดเบิ่งแหมบางเที่ย มือก็ไปโดนแล้วมันก็ไปอีกอันหนึ่งแหมแต่ยายแอดเข้าไปเบิ่งใหม่ก็ให้จบอยู่อย่าเพิ่งเว้ายายแอดเบิ่งบ่จบเด้อจ้าเพื่อนๆเพราะบางเที่ยมันนั่นมือไปโดนน่ะไอ้โทรศัพท์เจ้าเอ๋ยเจ้ากรรมนี่ก็ได้ วางไว้แหมเพื่อนๆวางไว้มันก็ดับก็ต้องไปใส่รหัสเบิ่งใหม่เนี่ย โทรศัพท์ข้อยบ่ได้ปล่อยได้เลยเดะนี่ เก็บเงิน <coughs> เก็บเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้ของก่อน <coughs> โทษเทียบพี่น้องข้อยฉุนคิด แบบนี้ล่ะ เดือดแล้วเพื่อนๆจ๋า ผัดใส่หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ส้มจ้ะผัดเนื้อใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ เดือดปั๊วๆปั๊วๆล่ะ ให้มันเดือดจักหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ ให้มันนั่น พอใส่น้ำล้างโคกไปมันก็เลยเป็นตรงเลงตรงเลงจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใส่น้ำล้างโคกไปหน่อยหนึ่ง สิมาใส่ต้นหอม เป็นน้ำพอได้ซาวข้าวจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นน้ำพอได้ซาวข้าว มันมีแดดอยู่ แต่ที่ข่อยไปย่างเมื่อวานเนี่ยมันมีแดดอยู่เพื่อนๆ เพราะว่า อันนี้แหมเพื่อนๆ เข้าใจว่ามันยังหนาวอยู่จ้ะ แต่เขาว่ามันทางอื่นอาจสิมี ทางสกอตแลนด์อาจสิมีทั้งหิมะนำวันมื้ออื่น ก็บอกว่ามันอากาศสิเย็นลง เหลือ 4 องศาอีกคือเก่าจ้ะ โอ้ย เป็นหวัด มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแหม เมื่อวานนี่ก็จังสิ 10 องศาเนี่ยแหละเพื่อนๆ 8 องศา บ่ถึง 10 ดอก เพราะว่ามันเย็น อาจสิ 8 องศาเมื่อวาน แต่มื้อนี้เย็นคือเก่าจ้ะ มันมีแดดแต่มันเย็นแหมเพื่อนๆ จ๋า มันมีแดด ก็ยังเย็นอยู่แหม เอามาเบิ่งตอนยายแอดอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สิตักจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ใส่จานละ น่ากินไหมเพื่อนๆ ผัดเนื้อ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองจ้ะ วันนี้ยายแอดมาผัดเนื้อใส่ไม้ดอง หน่อไม้ดอง ให้เพื่อนๆ ดูนะคะ มาเด้อเพื่อนๆ มากินข้าวกับยายแอด กับผัดหน่อไม้ดองจ้ะ แซ่บๆ เด้อ ใครได้อะไรกินแลงเนาะ ใครได้อะไรกินแลงกับยายแอดเนาะ แอดผัดหน่อไม้ดองเด้อเพื่อนๆ วันนี้ ไม่ได้กินกระเทียม กระเทียมเอาก็ไปทำขนมหมดแล้วจ้ะ ไปทำขนม เดี๋ยวแอดจะทอดให้ดูเนี่ยจ้ะ มันเหลืออีกถาดหนึ่ง แอดยังไม่ทอด เมื่อวานทอดไปถาดหนึ่ง แต่วันนี้เหลืออีกถาดหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนพรุ่งนี้ด้วย คือวันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เพื่อนๆ ก็อย่าเพิ่งโกรธยายแอดเด้อ บางทียายแอดอะ โทรศัพท์ยายแอดไม่รู้เป็นไร พอวางปุ๊บ มันไม่ได้เลื่อน มันเหมือนเพื่อนๆ โทรศัพท์มันก็จริง โทรศัพท์ พอวางปุ๊บมันดับปั๊บเลย เราต้องมาใส่รหัสใหม่ไหมเพื่อนๆ พอวางปุ๊บดับปั๊บ ต้องมาใส่รหัสดูใหม่อีก บางทีเพื่อนๆ อย่าเพิ่งว่านะ แต่ของยายแอดดูจนจบเด้อเพื่อนๆ ทุกคนดูจนจบ ดูจนจบ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย มากินข้าวกับยายแอดเด้อเพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบายจ้ะ